โอม Workpoint จำไว้เลยนะครับนี่ชุดที่เราจะใส่วันนี้นะครับ
เอาวันนี้พี่เป็นชลาทิศ
เครื่องปั่น อ้าวไม่ใช่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DCAR Channel นะครับไม่ต้องตกใจนะครับที่บรรยากาศเปลี่ยนไปแบบนี้ หลังจากนี้ไม่ต้องเรียกผมว่าโอม Dcar แล้วนะครับเรียกผมว่าโอม Workpoint จำไว้เลยนะครับเรียกผมว่าโอม Workpoint วันนี้ครับเราได้รับการติดต่อจากทีมงาน Workpoint ครับให้มาเข้าร่วมรายการชื่อดังของช่อง Workpoint ครับ
I can see เหรอพี่
เฮ้ยบอกได้ไงบ้าเปล่า
เออถ้า
จะมารู้ทันผมได้ยังไงเฮ้ยคุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้แฟนคลับตามผมเยอะนะ
อืม
นี่ล่าสุดมีคนตาม200,000อ่ะ
ตามมาเชียร์เหรอ
เฮ้ยบ้าตามเงินที่เขายืมเข้าไปนี่แหละแฮ่และที่สำคัญนะครับวันนี้ผมได้นำความสามารถอีกอย่างหนึ่งมาโชว์ด้วยนะครับไปดูครับผมเอาอะไรมาโชว์อันนี้คือรถโกคาร์ทครับที่ผมไปใช้แข่งเห็นอย่างนี้เป็นนักแข่งโกคาร์ทด้วยพูดเป็นเล่นไปแชมป์ประจำปีนะนี่ก็มีพี่โอ๊ตนะพี่โอ๊ตคอยดูแลรถให้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
service ให้ วันนี้เราเอารถคันนี้มาที่ Workpoint เอามาทำอะไรนะครับติดตามชมครับผม
ไอ้นี่เพลงเอกผมว่าเหมาะกับพี่เพลงเอกนอกรอบ
เฮ้ยไม่ว่าไม่ปลดหนี้ดีกว่าว่าเหมาะสุดจริงคือต้องคุยอย่างนี้คือคนมีความสามารถอะนะเดี๋ยวจะหาว่านู่นนี่นั่นอันนี้ก็อีกปีนึง
อืม
ดูชื่อด้วย ผมเก่งนะผมพูดไปเลยเก่งนะผมเป็นแชมป์นะเฮ้ยแชมป์ที่ทำลูกชิ้นอะ
เก่งมาก ลูกชิ้นแชมป์
ลูกชิ้นแชมป์ สุดยอด
เดี๋ยวพาไปห้องพักก่อนแล้วก็ไปแต่งหน้า คิวดาราเลยค่ะ
อะไรนะคิวดาราเลยเหรอ
มันธรรมดาที่ไหนอะมึงดูด้วยใคร บอกแล้วหลังเนี้ยโอม Workpoint ไม่ใช่โอม Dcar พี่การันตีไปอีกก็เสียงเรียกโอม Workpoint พี่พูดที่โอม Workpoint
โอม Workpoint
นี่ต้องอย่างนี้ยังไงบอกแล้วมาดีทางด้านนี้ดีกว่าจริงใช่พี่
เอาของมาที่นี่ค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  นี่ชุดที่เราจะใส่วันนี้นะครับ เกาหลีใช่
เดี๋ยวมา fitting กันนะคะ
ชุดนี้เหรอ ตายไอ้เหี้ยเสียหมดแล้วกูไป
เชิญค่ะ เสร็จแล้วกลับไปพักที่เดิมนะคะ
ไปพักที่เดิมนะ
ใช่มีอะไรโทรหาได้ค่ะ
ได้ครับ
ที่เดิมคือที่รถอ่ะ
ที่รถ
ที่บ้านที่บ้าน
เอาไปพักที่รถเหรอ ที่บ้านกลับบ้านไปเลย
ใช่ไม่ใช่
กระจกวิเศษจ๋าจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนี่ จริงๆพี่รู้ยังครับว่าผมก็ทำช่อง YouTube นะครับเนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
อันนี้คือเนื้อส่วนไหนครับ
อันนี้เป็นลิปอายครับผม
อ๋อลิปอาย
เป็นเนื้อออสเตรเลีย
อายบ่อยไหมครับแบบนี้
ก็อายบ้างนิดๆ
อายบ้าง
รีบและรีบด้วย
หน่อยๆ
อ๋อ
พอเขิน
เพราะว่า
รีบอาย
รีบอายใช่
รีบอายสวัสดีครับคุณชาคิดครับตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนครับ
เทแกงอยู่เลยค่ะ
อ๋อเทแกงอยู่เลยนะครับส่วนผสมมีอะไรบ้างครับคุณชาคิดครับ
ไม่รู้ค่ะทีมงานทำอาหารไม่เป็น
ถึงเวลาแล้วสินะ
ที่เราจะต้องได้เฉิดฉายแล้วงานเนี้ย <laughs> ถูกสร้างมาเพื่อผม
เอาวันนี้พี่เป็นชลาทิศ
อ้าวไม่ใช่
4 3 2
รู้ป่ะทำไมต้องใส่ถุงมือทำอาหาร เขาเคยใส่ถุงยางแล้วอยู่ไง เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาเดินเดินคิดมุกอยู่คิดมุกอยู่
เปล่า
กำลังคิดมุกอยู่
เขาหยิบไม้มา
อ๋อมาทำอาหาร
ตี
ตีตากล้องกันแหละ
ตีที่เลย
อ๋อโทษที
ดังเลยนะตอนนี้
กูก็คิดว่ากูดังไอ้เหี้ยมีคนขอถ่ายรูปที่ไหนนะครับเอาไปลงเนี่ยแหละลงในรายการเขาเนี่ยแหละ
สภาพไม่น่าใส่ขอบสองเส้น
เฮ้ยพี่มันฮิปฮอปไง
ผมพูดดังไปเหรออุ้ยผมคิดในใจนะเมื่อกี้นะ
แต่พูดดัง นี่พี่คิดหรือพี่พูดเนี่ย
ผมคิดไงเมื่อกี้นะใช่ผมคิดเมื่อกี้นี้
พี่คิดใช่ไหม ไอ้เหี้ยคิดซะดังเฉยชิบหาย
ของจริงหรือของปลอม
คิดใช่ไหม
คิดดิคิดในใจใช่ยังคิดอยู่เหมือนเดิมคิดอยู่เหมือนเดิม
คิดยังคิดอยู่เหมือนเดิม แม่งไอ้เหี้ย นี่กูก็คิดอยู่นะ
ผมชอบพี่เวลาพี่ present รถ
ดีไหม
โอ้ย
ยกนิ้วให้เลยปะ
ยกนิ้วเลย
นิ้วโป้ง
นิ้ว
<laughs>
เชิญเชฟโอมพี่โอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ลิงครับ
ครับแต่งตัวทำไมเป็นแบบว่าพวก
โมไซค์
ขับรถแข่งเหรอหรืออะไร
ใช่ใช่ครับวันนี้มาตีมแข่งรถครับพี่
แข่งรถเหรอปกติแข่งรถไหม
ใช่ครับ แข่งอยู่ครับ
ร้านอยู่แถวไหนครับ
ร้านอยู่แถวพุทธมณฑลสายหนึ่งครับ
พุทธมณฑลสายหนึ่งโอ้
สายหนึ่งใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือสมมติว่าเราขึ้นด่วนบรมราชชนนีนี่คือลงแล้วเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับมันต้องลงก่อนพอลงก่อนแล้วเลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายตรงไปอีกสักแป๊บหนึ่งจะมีที่กลับรถใช่ไหมอันแรกเรายังไม่กลับเราตรงไปอีกหน่อย
ใช่ไหมเลยนะ ไปหน่อย
ไปกลับอีกไปกลับอันที่สอง
ไปกลับที่สอง
พอกลับเสร็จปุ๊บอ้าวผิดอันกลับมาไปกลับอันที่สาม
อ้าว กลับมาใหม่
ใช่
มานี่ออกมากับตรงนี้
ไปทำอาหารเหรอฮะ
ไปกัน
วันนี้ก่อน
ร้านเปิดมากี่ปีแล้ว นับเป็น10อะนะ
17
17 ปี
ครับ
จริงปะเนี่ย
จริงร้านเปิดมา17 ปีครับได้ครับ
อ้าวแล้วเมนูที่นำมาคือ
พะแนงเนื้อน่องลายครับ
เนื้อ
เครื่องแกงอะไรที่ร้านทำเองไหม
ส่วนใหญ่ซื้อครับ
เหรอ
เพราะว่าเอา
ซื้อเฉพาะเครื่องแกงหรือซื้อมาทั้งชามนี้เลย
จริงๆซื้อไม่ใช่สิซื้อเฉพาะเครื่องแกงครับ
1 2 หรือ 3ครับมา โอ้ ยายวรนาถ5 4 3 2 1นั่นแน่เลือกผู้ชายนะครับ
ดูสีเขาก็น่าจะอร่อยแล้วเขาเป็นคนฉะฉานอารมณ์ดีเหมือนแบบคลุกคลีอยู่ในวงการมานาน แต่ก็ไม่แน่
เอาแต่เขาไม่แน่
อะไรก็เกิดขึ้นได้
โอเคคนแรกพี่โอมจะแบไตอะไรครับ
ครับ วันนี้เป็น น้ำจิ้มแจ่วเสาวรสครับเราทำอะไรก่อนครับพี่
เอาจะรู้ไหมล่ะ
อ๋อ คันเดียวครับ
เฮ้ยใส่ไปยังใส่ไปยัง
อะไรครับ
ใส่ไปยัง
อันนี้เหรอครับ
เออ
ยังครับยังครับ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนใส่แล้วนะ
อ่ะงั้นไม่ใส่ก็ได้ครับ
เออ
ทำไมถึงใช้หอมแขกทำไมไม่ใช่หอมแดง
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
นั่นนางงาม
ในส่วนของ <laughs> อันนี้ครับมันจะมีรสชาติหวาน
อันนี้ไม่ต้องชิมแต่รู้แล้วไม่บอกใคร
มัมก็รู้มัมก็ไม่บอกใคร
ก็ดูดีนะก็ดูดีนะดูสวยงามน่ารับประทานนะครับโอเคชัวร์ป้าบว่าเขาจะต้อง ขับรถแข่งแต่เป็นโกคาร์ท
เป็นโกคาร์ทครับ
อันนี้คืองานอดิเรกไหม
ใช่ครับก็เป็นช่วงว่างๆครับก็ไปขับเล่นๆครับ
ไม่ได้ยึดเป็นอาชีพ
เล่นๆครับ
จนทำสนามไหม
ไม่ครับ
นั่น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  หรือเปล่า
เวลาเล่นพวกนี้ครับผมว่ามันคลองสติได้ดีที่สุด ผมจะเป็นคนหนึ่งที่รับโทรศัพท์บ่อยมาก แต่ผมจะปิดเครื่องทุกครั้งที่ได้อยู่กับเขา
พี่ชมพู่ฮะถามใครครับ
พี่โกติคะ
ไม่ใช่ครับพี่โอ
พี่โอมเมนูของพี่ในวันนี้เนี่ยหนูเป็นแม่ลูกอ่อนที่ต้องปั๊มนมให้บุตรกินอยู่หนูกินเข้าไปแล้วหนูจะลูกหนูจะเป็นอะไรไหมคะ
ผมการันตีว่าลูกไม่ได้เป็นอะไรครับแต่ว่าแม่เป็นแน่นอน เป็นอะไรเป็นได้รับความอร่อยเข้าไป
นี่
แบบนั้น
แถเก่งนะเราเนี่ย
บางทีก็เชื่อเขานะ
อารมณ์มันทำให้เราหลงเชื่อนะถ้าพร้อมแล้ว10 วินาทีรอบสุดท้ายครับจองโต๊ะครับ
เฮ้ยพ่อมานี่เหรอ
พ่อไปดูแล้ว
เอาละเว้ยไม่เปลี่ยนนะฮะยอม5 4 3 2
ไปไหน
1
จะไปนู่น
อ้าวก็ไม่ไปอ่ะคุณช้าคุณจะไปไหมชมพู่จะเปลี่ยนเอาเปล่า
ไม่เอา
พี่ลิงขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเชฟ
ครับ
เชฟปอม
เรียบร้อยครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับและรายการที่เรามาวันนี้ไม่ใช่ I Can See You Voice ครับเป็นรายการที่ชื่อว่าโต๊ะนี้มีจองนี่ครับนี่ใครครับ
ออนฮะออนจิระเกะครับผม
นั่นก็คือ
เอ๊ะจิระกร
พี่ไม่มีโอกาสนะเดี๋ยวเราเจอกัน
ได้เลยครับผมชนแก้วกันครับ
ได้ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสนุกครับวันนี้ก็เป็นภาพทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเนาะแล้วสุดท้ายเราก็มาเป็นตัวหลอกของเขาครับโหผมเห็นน่าสงสารมากแต่ก็ต้องทำครับมันเป็นหน้าที่
นี่พี่มัมนะ
นี่พี่มัมลาโคนิกนะครับ
สวัสดีค่ะ
เราไปกินร้านพี่เขา
เฮ้ยโหร้านพี่เขาน่ากินมากจริงๆ
ได้เลยว่ามาจากรายการ
ไม่น่าเชื่อว่าร้านตำแหลกทำอร่อยขนาดนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ซูโมโซ
อ๋อขอโทษจำผิดร้าน
แล้วเราไม่ไปร้านนี้มั่งเหรอร้านเสือ
ร้านเสือโคระอะไรนะร้าน
คาเลค่ะ
เฮ้ยแต่ผมชอบนะกะหรี่อ่ะ พี่จ๋านี่เอาคืนไหมจ๊ะ
อยากเอากลับปะล่ะ
อยากให้ปะล่ะ
แล้วแต่ละกัน
งั้นเอากลับ วันนี้ก็สนุกมากๆนะครับได้มาร่วมในรายการโต๊ะนี้มีจองครับได้เห็นการทำงานได้เห็นพี่ๆทุกคนโอ้พี่นิโน่นี่เร็วมากครับบุ๊กแกปุ๊บปุ๊บปั๊บพี่ลิงทุกคนสนุกมากพี่เอะพี่ชมพู่พี่มัมสนุกมากๆครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับอย่าลืมติดตามชมพวกเราอีกต่อไปนะครับฝากกด subscribe กดไลค์พวกเราด้วยครับสวัสดีครับ